วันนี้อากาศดี ดีดี เมฆนุ่มนุ่ม ไปเดินเล่นเถอะ
วันนี้อากาศสดชื่นจังเลยจ้า นั่นสิ ใช่ แก เฮ้ย
ไป
โทษนะครับ
คะ
น่ารักจังขอเด็ดได้ไหมครับ
ก็ได้เจ้าเด็ดไปได้เลยเจ้า
ไม่ได้ไม่ได้ยังเด็ดไม่ได้ต้องรอให้โตเต็มวัยก่อน
ก็หนูอยากโดนเด็ดแล้วนี่นา
เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดเราต้องรอ
ก็ได้เจ้า
น้ำใสไหลเย็น เห็นปลาเต็มเลย จ๋ำ
ตัวเขาอยากเล่นน้ำอ่ะเจ้า
ตัวมันเปียกเบิร์ดเขาไม่อยากเล่น
เจ้าไปกันเถอะเพื่อความชุ่มชื้นและผิวเปล่งปลั่งไง
ไปกันดิ
เนี่ยแดดเมืองไทยเป็นไงอะ แรงดีไม่มีตก
ทำไมจะต้องมาวิ่งกลางแดดแบบนี้ด้วยอะ
ก็เพื่อสังเคราะห์แสงให้เราเติบโตอย่างสมบูรณ์แบบยังไงล่ะแก
สมบูรณ์แบบ
นอนบนดินแต่ไม่กินกลางทรายนะ
ทุกคนเราว่าพวกเราอ่ะก็พร้อมโดนเด็ดแล้วปะ
นั่นสิเราก็ว่าเราสนแล้วนะ
นั่นสิเขาก็ใส่ใจดูแลเราอย่างดีเนาะ
ใช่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 ฉันว่าฉันก็สมบูรณ์ 100% ไม่มีสารพิษตกค้างแล้ว
เราคิดว่าทุกคนพร้อมแล้วนะพอทุกคนได้รับอุณหภูมิที่คงที่ได้รับแสงแดดที่อบอุ่นได้รับน้ำที่ชุ่มชื้นไหนจะสารอาหารที่ดีดีอีก
สีแกดีสู้เราได้ปะ
สีเราดีกว่าดิสีเขียวอ่อนนะ
สีเหลือง
สีเขียว
ไม่ใช่สีส้มสีเหลืองแน่นอนที่สุด
ดีจริงต้องอยู่ในซองดิ เนี่ย bioveggieth ดี ผัก5สี วิตามินเพียบ สักซองไหม ลองเด กินได้ทุกเพศทุกวัยอะ ทุกเจนเลยเคปะอยากซื้อดิ ก็ร้านขายยาไง หรือจะไปเซเว่น สั่งออนไลน์ไหมอะ ก็ add ไลน์มาดิ